สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าป้าเหมียวมาอีกแล้วป้าเหมียวเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินข้าวด้วยกันป้าเหมียวไม่ได้ทำคลิปกินข้าวมานานแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการกินมานานแล้วจ้ะ มาจากข้าวเหนียวร้อนๆเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> มาข้าวเหนียวนิ่ม มาลงมือทานกันเลยค่ะอย่าลืมนะคะนี่คือน้ำพริกเลยค่ะน้ำพริกที่ป้าเหมียวตำเนาะน้ำพริกปลา ปลาทูเค็ม ใส่แมงดาค่ะมาจิ้มกันเลยค่ะ ยั่วๆค่ะเพื่อนๆ หอมกลิ่นแมงดาสุดๆอร่อยสุดๆเลย กลิ่นแมงดาออกเลยจ้ะเพื่อนๆ ลูกชิ้นปลาระเบิดจ้ะ ผักเครื่องเคียงเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า มา ลาบดักแด้ สุดยอด <laughs> ดึงแขนเสื้อขึ้นก่อนนะงั้นกินไม่ถนัดจ้ะเพื่อน น้ำพริกปลาทูเค็มแมงดาสุดยอดเลย เพื่อนๆอร่อยมาก ผักเยอะเกินพี่น้อง ป้าเหมียวชอบตรงน้ำพริก อร่อยสุดยอด ถูกใจ แล้วก็กินกับข้าวเหนียวนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ไม่อยากจะแซ่บอย่าไปดูวิวหลังบ้านนะคะ <laughs> ล้างถ้วยล้างชามคว่ำไว้จ้ะ ใช่ ผัก ผักลวก แซ่บๆปากก็สิ <laughs> ใครจะกินข้าวก็มากินกับป้าเหมียวเด้อพี่น้อง วันนี้ไหม ป้าเหมียว มีแต่แนวแซ่บๆ ผักกวางตุ้ง ป้าเหมียวไม่ได้ทำคลิปกินมานานนะเพื่อนๆจ๋า ทำไม วันนี้ป้าเหมียวนึกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เลยจะมาทำคลิปกิน กินข้าวกินน้ำพริก กับข้าวมันเยอะนะเพื่อนๆ ก็เลยแบบสักนิดนึงนะจ๊ะคำใหญ่ๆยั่วๆอ๋อ สุดยอด กระหล่ำสีม่วงอ่ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยสุดยอด อยากให้เพื่อนๆมากินด้วยกัน มา ป้าเหมียวไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะป้าเหมียวจะกินอย่างเดียวแล้วนะคะ กินแมงดา อันนี้ก็กระหล่ำสีเหลืองค่ะเพื่อนๆนะ มีสี ม่วงสีเหลือง ปากจืดไปหน่อยวันนี้ ปากไม่แดง <laughs> ปกติป้าเหมียวจะทาปากนะครับ วันนี้ปากสีจืด สีจืด สีชืด คนไม่ค่อยสบายก็อย่างนี้แหละค่ะ <laughs> ไม่สบาย ไม่สบายแบบไหน <laughs> เหมือนเดิม เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความอร่อยจ้า ยอด กินข้าวต้องกินช้าๆนะเพื่อนๆอย่ากินเร็วเหมือนป้านะ เพราะว่าอะไรมันจะอิ่มเร็ว <laughs> ลูกชิ้นตอนทอดแรกๆนะเพื่อนๆ พอง กรอบอร่อยแต่พอเย็นตัวลงไปแล้วมันไม่กรอบแล้ว แต่เราก็กินได้จ้ะ กินได้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อย <laughs> มา คลิปกิน เอาดอกสีสวยๆวางไว้ข้างหน้า ไม่อยากสุภาพ ว่าความอร่อยมันอร่อยขนาดไหน กินแห้งๆนะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวติดมือ <laughs> แซ่บหลาย ผักหลายๆแห้งแซ่บเนาะจ้ะเนาะ กินกับแจ่วจังซี่ ลาบเบิด ลาบดักแด้ก็แซ่บแซ่บพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองนักเลงพอแซ่บเอง โอ้ยสุดยอด บ่อยากสิพาก ผักชี สุดยอดของความแซ่บจ้ะพี่น้อง แล้วเบิ่งทั้งหน้าต่าง มืดตึ๊บ6 โมงแลง6 โมงแลงของประเทศอังกฤษมืดแห้ง บ้านเฮาบ่มืดปานนี้แล้วพี่น้องว่าบ่ มากินข้าวสไตล์ป้าเหมียวอีกคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง ว่าเดี๋ยวก็ได้ ว่าสิเปิดเสียงเพลงคอจักหน่อย
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far is the echo. Where do we start?
มะเขือ หลาย ซื้อมาอันครึ่งกิโล
You can learn to discover a million stars.
มะเขือลายแหม อ่ะ
Here in the shadows,
ทางไหนมันสิในดำๆเด้อพี่น้อง
I know you're scared.
เบิ่ง แต่หวานหวานจ้ะ
Take my hand together, we'll make a stand.
แต่มะเขือหวานหวานเด้อพี่น้อง
We've got to fight to find a way.
มะเขือ ของอัน อินเดียมั้ง คันว่าอัน จำบ่ผิดนะจ๊ะเนาะ
Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid.
โอ้ย แซ่บหลาย
Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way.
ดอกกะหล่ำมันนี่ก็เอื้อนดอก กะหล่ำ ซื้อหยังก็บ่รู้เด้อแต่ว่าก็
Then we can live a better day.
แซ่บอยู่พี่น้อง ลำมันนี่แหม
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
เดี๋ยว เดี๋ยวเลื่อน
Let's come together, lift your spirit for the cause.
แซ่บ หวานพร้อม
We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
กินไปกินมาก็อิ่มแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวแห้งอิ่มง่ายเนาะจ้ะ ป้าเหมียวจน เป็นคนที่ว่ากินข้าวเหนียวได้บ่หลายปานใดเนาะจ้ะเนาะ มันอิ่มเร็วข้าวเหนียวแหมแต่ว่ากินได้ดุๆ จะจิ้มหลายมันเค็ม <laughs> เฮ็ดเองเค็มเองเจ้าของแม่โอ้ยหลาย มันจะเสียงหัว เขาน้ำหัวนะ ตอนต้นเจ้าของ
No more hate.
อย่าว่าหลายอย่าห่วงหลายพี่ น้อง
Just admit that you're just afraid.
อีกจะก้ามกับสิอิ่มแล้วล่ะจ้ะ
Let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Don't you hide.
ลาบดักแด้ก็ แซ่
We can build a better place
บแซ่บ แซ่บแห้ง
if we can just find a way.
แซ่บสุด แยะ
Then we can live a better day.
แซ่บ สุแนว พี่น้อง เฮ็ดเองกินเองก็แซ่บสุแนวจ้ะ
Then we can live a better day.
คำสุดท้ายแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
Then we can live a better day.
อิ่มแล้วข้าว เหนียวกินได้บ่หลายจ้ะ
Then we can live a better day.
กินผักหลาย เนาะ เน้นผักจ้ะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause.
อีกจะคำก็นะ
We should be equal, should be living free.
เอาไปที่ คำสุดท้าย
All together, one and all.
ท้ายสุดแล้วก็สุดท้าย
All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.
เดี๋ยวแซ่บๆเนาะ ปากอยากกินต่อแต่ว่าท้องมันอิ่ม ถูกใจ ไหนจะคำก็จะ ก่อนสิจากกันไป เบิ่งในพี่น้อง เบิ่งในพี่น้องกินข้าวจนอิ่มแล้วลืมมันปลาทูเค็มแหม ข้าวเหนียวกับปลาทูเค็มมันแห้งกินแห้งแซ่บเนาะเหลืออีกฝั่งนึงเหลืออีกตัวนึงเนาะจ้ะเพราะว่าอันตำน้ำพริกไปตัวนึงตัวครึ่งก็เหลืออีกครึ่งตัว โอ้ยป้าเหมียวเลยลืมข้าวข้าจะกินนั่น แจ่วมัน ข้าจะกินแต่อันน้ำพริก กับผักมันก็เลยแซ่บนะจ๊ะ โอเคจ้ะซ้ำนี้แล้วจ้ะป้าเหมียวก็สิขอลาไปก่อนซ้ำนี้นะจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะอันผู้ที่เข้ามาอันรับชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเหมียวนะจ๊ะเนาะผู้ใดบ่ทันได้อันกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้งให้ป้าเหมียวแน่เด้อจ้าคลิปนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบายจ้าคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ป้าเหมียวก็จะขอไว้ซ้ำนี้นะจ้าแล้วพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย <laughs>